สวัสดีเด้อจ้าพี่น้องมื้อนี้ไทบ้านเดนมาร์ก พาพี่น้องมาเก็บผัก ไปเฮ็ดกับข้าวกัน มีมื้อนี้ก็สิเก็บมะเขือเทศ ผักชีนะพี่น้องพู้นน่ะ ผักหลายหลาย ผักบุ้งก็ยังยังอยู่เด็ดไปกินหลายเทื่อแล้ว นะ ผักชีลาวค่ะ ใกล้วายแล้ว น้องเบิ่ง มะเขือเทศแดงดีดี แซ่บนำเด้อพี่น้อง แซ่บกว่าเราไปซื้ออยู่อั่นซุปเปอร์มาร์เก็ตอีก ธรรมชาติเนาะ เด็ดไปหลายเทื่อแล้วเด้อพี่น้องเด็ดไปกินหลายเทื่อแล้ว อันนี้พันธุ์พันธุ์สีเหลือง มีผักชี ผักชีก็สิ ใกล้วายแล้วพี่น้อง ว่าสิเฮ็ดแกงจืด ใส่แจ่วแหม ตำแจ่วคั่วพริก กระเทียมพริกไทย อากาศมื้อนี้บ่ค่อย บ่ค่อยแดดเลยพี่น้อง เพราะเราเก็บทางนี้แล้วแม่นบ่ เดี๋ยวเราจะไปเก็บทางพู้นต่อเด้พี่น้อง เอาเบิ่ง อากาศดอกไม้ก็งามงาม ปลูกผักก็พอได้กินอยู่เด้อพี่น้อง อากาศ บ่ค่อยมีแดด เก็บผักสลัด ผักไทย ผักนี่สะออนสะออนมีวิตามินหลายหลายเดะ ชื่อว่าผักอิหยังก็ลืมแล้ว สิไปลวกกินนะพี่น้อง มีวิตามินหลายหลายเดะ มีประโยชน์ โอ๊ย ดึงมาทั้งรากเลย นี่ ถ้าซื้อก็แพงอยู่เด้ผักนั่นพี่น้องอยู่ซุปเปอร์มาร์เก็ต บ้านเฮาก็แพงคือกันเด้ แครอท แครอทข้างๆผักสลัด สลัด หลังจากที่เราไปเก็บผักเลยนะพี่น้อง ก็นี่เฮ็ดแกงจืด แกงจืดหน่อไม้ หน่อไม้กระป๋องนะใส่หมูบดหมูสับ แล้วก็ต้มผักที่เราไปเก็บที่สวนละพี่น้อง ล่ะ นี่ ก็ใส่ใส่ผักชีไปด้วยพี่น้อง หมูบดก็สิตำก็ตำ กระเทียมพริกไทยใส่เกลือหน่อยหนึ่ง แล้วก็ขยำใส่ซอสปรุงรสนะพี่น้อง แล้วก็หมักไว้ พอเราหมักไว้ปุ๊บมันบ่ มันก็จะเป็นจั่งซี้ นี่ แซ่บอยู่เด้ซิมแล้ว กินกับป่นนะ นี่ เดี๋ยวขั่วเตรียมไว้นะ มีบักเขือเทศ มีพริกมีกระเทียมมีหอมแดง นี่นะ ก็สิตำพอตำแล้วเป็นบ่พี่น้อง ก็สิเอานี่ใส่ ปลาทูกระป๋องนะ นะ มีข้าว พอดีข้าวอันอุ่นไว้นะพี่น้อง อุ่นข้าวกิน นี่พี่น้อง กับข้าวก็เฮ็ดแล้วเรียบร้อยแล้ว ก็มีนี่ละป่นป่นปลาทูกระป๋อง แกงจืดหน่อไม้ใส่หมูสับ แล้วก็ผัก ปาปริก้า พริกหยวก แตงหอมใหญ่มะเขือเทศแล้วก็ผักที่เราเก็บอยู่สวนนะลวก กะมีแค่นี้ล่ะพี่น้อง ก็บ่มีหยังแล้วก็สิกินข้าวเด้บัดนี้พี่น้องหิวข้าวหลาย เฮ็ดเวียกหมดมื้อเด้พี่น้อง ก็ อยู่ดีมีแฮงอยู่เย็นเป็นสุขเด้อพี่น้องหวังว่าพี่น้องจะติดตามคลิปของไทบ้านต่อๆไปเป็นกำลังใจให้ไทบ้านหน่อยนะพี่น้องอยู่ดีมีแฮงอยู่เย็นเป็นสุขเด้อพี่น้องสวัสดีจ้า